จุ๊บชับ สำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆ พี่คิวมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้านเจน้ำการค้า บริการเติมเกมมือถือ เติมถูกเติมไว ใช้แค่ ไอ ดี เท่านั้น ปลอดภัยแน่นอนกับร้านเจน้ำการค้า ซึ่งเป็นร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจาก Identity V แล้วนะครับ ยังมีบริการเติมเกม Genshin Impact อาร์ โอ วี Last War หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับ ใครที่สนใจติดต่อได้เลยที่เพจเจ๊น้ำการค้า หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม เอาเลิกสะดวกก็ได้ เน้นสะดวก จุดเกิดฮันอยู่หน้าเรานะครับ เครื่องนี้ล็อกครับ ขอเปิดกล่องก่อนได้ไหมไหนๆก็วิ่งผ่านกล่องแล้ว สวัสดีครับน้องหมวยพีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NaiQueue ครับ เอ่อสิ่งไม่ได้ช่วยให้ เปิดกล่องเร็วเนาะ ปึ๊บไปแล้วครับ เครื่องตรงข้างหลังเราล็อกนะครับ แย่ละทนายระวัง นักโทษระวังผู้ผิด นักโทษระวังครับฮันเตอร์ไปหาแล้ว ไม่ต้องส่งข้อมูลนะ รีบซ่อมรีบไปครับ น้องนักเชิดหุ่นยื้อให้เราอยู่ครับผม เสี่ยงซ่อมเครื่องนี้หน่อยไหมเครื่องนี้ได้เยอะนะแต่ฮันอยู่ใกล้นะครับผม ไม่ต้องส่งข้อมูลนะ ฮันมาแล้วมาแล้ว น้องบอกคลอก <laughs> น้องยืนได้ดีแล้วครับผม ไม่ได้ว่านะหน้าที่สาวน้อยนะครับช่วยเพื่อนหน่อย มีตรงโน้นนะครับนัก คือเราสายซ่อมไง นักโทษซื้อสาวน้อยซื้อของไหม เผื่อเขาอยากจะซื้อของนะครับ ช่วยตอนใกล้เต็มหลอด ช่วยตอนใกล้เต็มหลอดครับผม โหฮันเตอร์รุม ไปแล้วครับเราอะ อ่านักเชิดหุ่นตั้งกี่เฟสแล้วอะเมื่อกี้เหมือนน้องโดนตีนะ สามสิบสามครับแปดสิบสี่ เก้าสิบสองครับเครื่องเดียวกับเรา แมวมา ตะดึมตะดึม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่คิวมีลูกรักบี้ให้นะครับน้องไม่รู้อยู่หรือเปล่า พี่คิวไม่รู้ลืมแมวต้อง ไปเลยครับผมไปกันยาวๆ ไม่รู้รอด เอาให้รอดนะ <laughs> พี่คิวไม่รู้แล้วน้องบอกเฟสสองครับผม วาย ใจร้ายอ่ะหันใจร้ายหลอกกันได้ว่าจะไม่ ทางลับอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับทางลับอยู่ข้างหลังเรานะ ประตูเปิดยัง ช่วยฉันด้วย <laughs> เวลาอยู่ใกล้ฉัน จิบชับ เฮ้ยรอดไหมเนี่ยเรา รอดไหมรอดไหมรอดไหม เออ เออ อยู่ดีๆมาหาพี่คิวได้ไงเนี่ยได้ข่าวว่าจะวับไปประตูไม่ใช่เหรอ โอ้ย